ครับสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับพี่พีกันอีกแล้วในเกม ArkMobile โอเคนะครับ วันนี้พี่พีจริงๆอ่ะคลิปนี้พี่พีตั้งใจจะพาไปจับนกยักษ์เนาะแต่เชื่อเถอะว่าพี่พีพยายามมากเลยอ่ะที่แบบจะไปหามันแต่พี่พีหาไม่เจอเว้ยคือพี่แบบทำของทุกอย่างไว้ครบหมดแล้วอ่ะแต่ว่าหาไม่เจอจริงๆ แต่ว่าถ้ามัวหาน่ะก็คือจะไม่ได้ลงคลิปเลยไงก็เลยต้องแวะไปจับตัวอื่นก่อนเนาะวันนี้พี่ก็เลยตั้งใจจะพาไปจับเจ้าตัวนากเนาะน้องนากน้อยคอยรักนั่นเองนะครับ จะไปพิสูจน์นะครับว่าไอ้น้องนากเนี่ยเขาว่ามันมีความสามารถพิเศษที่รู้มานะครับมันมี3อย่างเนาะก็คือมันจะมีสามารถที่เราอ่ะแบกน้ำหนักได้ครึ่งนึงเหมือนกับไอ้ลิงนาจาที่พี่เคยจับเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันช่วยเราหาไข่มุกได้ด้วยไม่รู้ว่าไข่มุกขาวไข่มุกดำอันนี้พี่พีไม่รู้จริงๆนะมันก็มีทั้งขาวทั้งดำนะเนาะไม่รู้วิธีหาด้วยเดี๋ยวจะไปลองเนาะ แล้วก็บอกว่ามันจะช่วยเราอ่ะป้องกันความร้อนความเย็นจากแบบว่าถ้าเราไปแมปหิมะใช่ปะเราต้องเสียเพชรน่ะเสีย amber ซื้อ buff 15เพชรเนาะตอนนี้ต่อไปเราก็ไม่ต้องเสียแล้วถ้าเกิดว่ามันช่วยได้นะครับ แล้วเวลาไปลงถ้ำลาวาก็เหมือนกันมันก็ช่วยป้องกันความร้อนได้เหมือนกันเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเอาไว้พี่บินหาเจอแล้วเรากลับมาเจอกันนะครับไอตัวนี้มันน่าจะหาไม่ยากเนาะพี่ว่าพี่เคยเจอมันอยู่ตัวเล็กๆมันอยู่ในน้ำแถวๆป่าแดงนี่แหละ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม โอเคครับตอนนี้นะพี่ก็อยู่ตรงที่แบบจุดที่คิดว่ามันเจอมากที่สุดแล้วนะครับเห็นเพื่อนๆในกลุ่ม Facebook ของ ARK นะครับเขาบอกมาว่าตรงนี้มันมีเยอะเนาะมาทีไรก็เจอแล้วแต่ว่าในเพจของ เกม ARK นะครับเขาก็จะมีแผนที่ให้เนาะว่าเอ้ยเราสามารถพบเจอได้ตรงไหนบ้างเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะครับผมอันนี้แผนที่นี้พี่เอามาจากในเกมเนาะในเว็บหลักของทางเกม ARK Mobile นะครับโอเคจังหวะนี้เดี๋ยววนหาดูน่าจะเจอนะ มันตัวจะเล็กๆหน่อยมันอยู่ในน้ำนี่แหละ โอเคเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งนะ ไปวนหาก่อนเลย ข้างล่างไม่ใช่ไหมวะน้องๆนะใช่น้องๆพี่เจอแล้ว เจอแล้วเดี๋ยวจอดจีจี้ก่อนต้องโรยไฟเองเนาะ เจอแล้วอยู่ไหนเนาะนู่นไงมีคาโน่มาอีกต้องจัดการคาโน่นี่อีกแล้วมาจัดการคาโน่ก่อน มาเลยคาโน่ อะไรไหนวะคาโน่อะ ต้องเล่นมันก่อนที่มันจะเล่นเราครับเรียบร้อยครับ เฮ้ยพี่เจอแล้วแต่พี่ยังไม่ได้ฆ่าปลา มันต้องมากินเนื้อปลาน้อยตัวเนี้ยเนาะ ว่าหาเอ้ยไม่เจอซะแล้วว่ะ พี่ต้อง ขี่นกทาเปไอขี่จีจี้พี่หาอีกรอบมั้งเนี่ยอยู่ในน้ำแบบนี้มันหาไม่ยากมันหายากอ่ะ มันตัวเล็กมากเลยอ่ะอ้าวใช่ป่าวะน่ะ ใช่ป่าวะน่ะไม่ใช่วะน้อง เจอแล้ว ต่อยเอ้าบินให้โดนดิ เอ้ยว่ายน้ำยังไงไม่โดนมันเนี่ยต่อยนั่นแหละต่อยมันแล้วก็วิ่งหนีครับ ให้มันตามมากัดเรา มันตามมาไหมเนี่ย มันไม่ตามอ่ะมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วไปน้องวิ่งหนีมัน อยู่ไหนวะเนี่ย ฝั่งอยู่ไหนวะเนี่ย มันตามมาปะวะ ออกซิเจนพี่ก็จะหมดแล้วเนี่ย ตามมาปะเนี่ย เอ้า มันหายโกรธแล้วอะ เอ้ายังนี่ว่ะตามมาตามมาตามมา เฮ้ย ออกซิเจนพี่พีหมดแล้ว โอเคได้อยู่มาตามมา ไหนล่ะ มันว่ายน้ำช้าหรือว่าอุ้ยโดนโดนโดนใจเย็นลูกใจเย็นมาตามมา เดี๋ยวมันกัดข้างบนมีกัดอันตรายปะเนาะ ตามมาตามมา ไหนล่ะเฮ้ย เออมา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 โอ้น่ารักน่าชังหายโกรธแล้วน้อง ต้องต่อยอีกทีนึงนี่เนี่ยต่อยมาอีกทีนึง เลือดมันน้อยมากเลยน้อง46อ่ะถ้ามาโดนตัวอะไรกัดทีนึงมันตายเลยเนี่ย เออจะมีตัวอะไรมากัดมันไหมเนาะพี่จะขึ้นไปยืนรอให้มันหายโกรธเนาะแล้วค่อยตามไปแต้มมัน อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ มาขึ้นมาขึ้นมา ตามขึ้นมาตามขึ้นมา แอบก่อนแอบก่อน แอบไม่ได้ปะ มามามาตามมา กลัวจังเลยว่ะน้องๆกลัวตัวอะไรมาตีมันน่ะ เลือดมันน้อยมากเลยเลเวลอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กลัวโดนมันกัดอ่ะแต่ไม่เจ็บไม่เจ็บ เลเวล20 raptor วะน้องว่ะ มามามา raptor มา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 เออต้องรีบฆ่ามัน เดี๋ยวมันมานั่นลูก ว่าที่ลูกเรา พอแล้วหายโกรธได้แล้วหายโกรธได้แล้วคือถ้าเกิดเป็นโกรธเราแบบนี้นะครับเราจะแต้มมันไม่ได้เนาะมันจะไม่ติด พี่พีลืมเนื้อปลามาไว้ตรงนี้แล้ววะ หายโกรธยัง มันขึ้นข้างบนน้องโอ้มันข้ามหินมาได้ด้วย หายโกรธยัง พี่พีย้ายเนื้อปลาก่อนอย่าบอกว่ามองไม่เห็นนะตอนนี้ เราต้องมาไว้ที่ hotbar แบบนี้เนาะ ไหนวะ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ หายโกรธแล้วน้องจังหวะนี้ก็ยาคู10ไปก่อนเลย ไม่เห็นวะ อ้าวไม่ขึ้นวะ พูดไม่ติดวะ เฮ้ยมือสั่น มือสั่นอะไม่ติดอะ ได้ได้ติดไปเนื้อปลาไปปึ๊บ เฮ้ยรอมันหิวอะ พี่นึกว่าทีเดียวจะติดนะเนี่ยไม่ติดอะทีเดียวอะแล้วมันขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ยทีเดียวก็ไม่ให้เนาะอีกนิดนิดเดียวเองอะ กลัวตัวอะไรจะมาตีจังเลยป่ะ หิวดิลูกหิวหิวหิวไม่หิวก็ตายเอาน่ะ มืดแล้วด้วยดิ โอเคครับจังหวะนี้ก็รอมันหิวเนาะ กลัวตัวอะไรมาจังเลยป่ะน้อง ต้องรอมันหิวอีกรอบนึงแล้วก็ไปแต้มปุ๊บมันก็จะติดเลยเนาะ อย่าลงน้ำนะอย่าลงน้ำนะลงน้ำแล้วมันไวมากเลยน้องตามมันไม่ทัน มืดแล้วด้วยดิ เราพอมองเห็นแล้วเนาะเพราะว่า มันจะขึ้นให้ลอยๆแบบนี้เราก็จะเห็นนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นลอยๆแบบนี้นะมองไม่เห็นเลยแหละมันกลมกลืนหิวแล้วน้องป้าบเอ้าไปหยิบแผนที่ทำไมเอ้า เอาเรียบร้อยครับผมรีบเอาขึ้นคอกันเลยครับไม่เอาขึ้นคอเอาจะไปไหนอะลูก เอาขึ้นคอทันทีครับผม เรียบร้อยครับ โอเคได้แล้วครับผม เดี๋ยวแล้วพี่เปลี่ยนหมวกไฟฉายก่อนเอาหมวกไฟฉายพี่ไม่ได้มาอีกนะเนี่ย บายแล้ว หมวกไฟฉายก็ไม่ได้มาลืมได้ยังไงเนี่ย โอเคจีจี้อยู่ไหนเนาะโอเคน้องๆเดี๋ยวพี่เรียกจีจี้มาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่ไปทดสอบเลยเนาะว่าเขาใช้งานอะไรได้บ้างเนาะ พี่มากค่ะ แทนแทนน่ารักไหมครับน้องๆพี่ว่าเป็นโคตรน่ารักเลยอะดูดิ ดูน่ารักไหม โอเคเรามาพูดถึงความสามารถเขาเลยนะครับอย่างที่พี่บอกไปนะครับมันมี3อย่างเนาะก็คือช่วยแบ่งเบาน้ำหนักเรานะครับอย่างที่พี่อธิบายไปนะครับตอนที่พี่ไปจับไอ้นาจานะครับก็ไอ้ลิงน้อยนะอันนั้นถ้าเกิดน้องๆยังไม่เข้าใจนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่พี่จับลิงน้อยเนาะเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้พี่จะไปพูดถึงการแบ่งเบาน้ำหนักนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ และพี่ก็จะแนะนำว่าถ้าน้องๆต้องการจะให้มันมาช่วยแบบว่าแบ่งเบาน้ำหนักอ่ะมันไม่คุ้มเนาะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันรับน้ำหนักได้น้อยมากเลยนะมันรับได้แค่37กิโลเองอ่ะ34กิโลเองน้องๆถ้าเป็นนาจามันจะได้ถ้าเกิดเราอัพไปเรื่อยอ่ะมันก็จะได้เป็น100โลอะครับแต่ว่าตัวนี้นะพี่อยากให้น้องๆเน้นอัพที่ damage นะครับ damage กับเลือดนะครับให้น้องอัพ สลับกันไปเลยแบบว่าเลือด1ครั้ง damage 1ครั้งเลือด1ครั้ง damage 1ครั้งนะครับเพราะว่ายิ่งเลือดเยอะ damage เยอะนะครับมันจะช่วยป้องกันความร้อนหนาวได้นะครับผม กับพามันหาไข่มุกเนาะไข่มุกอ่ะพอเลเวลสูงๆหน่อยมันก็มีความจำเป็นเนาะเพราะเอามาทำอานอะไรพวกเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ
Okay.
แล้วตอนนี้นะครับพี่ก็อัพเลเวลของน้องด้วยการ feed ผง amber ตอนนี้ตอนที่พี่จับมานะครับเขาเลเวล29เนาะแล้วก็พี่ก็ได้มาเป็น level up ให้เขาเป็นเลเวล40แล้วนะครับตอนนี้ โอเคระดับแรกเลยเรื่องน้ำหนักพี่อธิบายไปแล้วเนาะต่อมาพี่จะพาเขานะครับให้ไปหาไข่มุกนะครับ พี่ไปดูข้อมูลมาแล้วมันก็คือสั่งให้มันไปฆ่าปลาแต่ว่าจะได้แต่ในน้ำตื้นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่จะลองดูปลาน้ำตื้นมีไหมเนี่ย โอเคน้ำตื้นเนาะถ้าน้ำลึกมันจะไม่ได้โอเคอย่างนี้แบบน้ำลึกน้ำตื้นแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวก่อนเหรอ ปล่อยก่อนปุ๊บแล้วก็สั่งให้มัน attack target ตอนนี้พี่ตั้งเป็น natural อยู่เนาะ attack target นะแล้วก็ บอกกดให้มันตามมาด้วยอ่ะไหนวะอยู่ไหนวะตัวก็เล็กเกิน ตามเรา มานี่ เดี๋ยวพี่ขอดูเสียง โอเค มันเสียงเกมมันจะเบาไปน้องกลัวน้องไม่ได้ยินเนาะ น้ำตื้นน้ำตื้นน้ำตื้น ก็ดำได้ลึกนี่หว่าตรงนี้แล้วกันนะเอาลองดู ขึ้น target ดีวะ โอเคข้ามมาเลยลูก ลองดู เนี่ยถ้าเกิดว่ามันลงไม่ถึงตัวปลาน้องมันก็จะฆ่าปลาไม่ได้น้องแบบเนี้ยมันก็จะเก็บไข่มุกให้เราไม่ได้อะเนี่ยน้ำแค่นี้ยังถือว่าลึกไปนะครับ เนี่ยไม่ได้ว่ะน้องๆไม่ได้ไม่ได้ ต้องล่อปลาน้ำตื้นอ่ะอย่างตัวนี้ได้ไหมวะ นี่ก็ว่าน้ำลึกไปอีกอ่ะ ต้องตื้นแค่ไหน ตื้นแค่ไหนถึงจะได้วะเนี่ย อ้าวตัวไหนเนี่ยมาตัวนี้แทนแล้วอ้าว โอ้ไม่ได้สักตัวเลยลูกพ่อดำน้ำไม่ได้เหรอลูกตอนยังไม่จับนี่ดำน้ำได้ลึกจังเลยเนาะ ออกซิเจนพี่ก็จะหมดว่ะหายใจก่อน ดูดิมันวิ่งวนอยู่บนผิวน้ำอย่างเดียวเลยน้องๆมันไม่ลงน้ำเลยอะต้องตัวแบบที่มันอยู่น้ำตื้นจริงๆเนาะ ปะโถว่ะ น้ำมันตื้นนะปลาที่ไหนมันจะขึ้นมาน้ำตื้นขนาดนั้นวะเออนี่ไงนี่ไง ลองดิ เอามองตัวนี้ไปขึ้นตัวนู้น ไหนวะ มันยังวนอยู่นู่นเลยมั้งน่ะ มันมาแล้วนะเออนี่ไงนี่ไงลองดู จัดการเลยลูกมาจัดการมัน เออจัดการมันลูก เอาตั้งงานอีก จะวนเอาโล่หรือไงลูกจัดการมัน เออเรียบร้อยครับไปหนึ่งครับเรียบร้อยไปหนึ่งครับ ลองดูอีกดิ ตัวนี้ได้ไหม เอาไปตัวนู้นอีกกู ตัวนู้นไม่น่าจะถึงน้องๆมันต้องน้ำตื้นจริงๆอ่ะ ตัวนี้ดู เอามาตัวนี้น่าจะได้แล้วล่ะไม่ได้ก็เลิกคุยกันเลยนะ มันกัดกี่ทีวะเนี่ย โอเคได้สองตัวแล้วน้องเดี๋ยวสักสามตัวค่อยไปเปิดดูในตัวมันเนาะ เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อย เอาตัวน้อยเนี่ยเอา เออโอเคสามตัวแล้วน้อง ดูมันหงายท้องเออน่ารักดีว่ะเฮ้ยมันไม้ค่ายตัวหนึ่ง จะถึงไหมเนาะ เอาลองดูน้ำลึกไปนิดนึงป่าวะ ลึกไปน้องๆเนี่ยน้ำลึกนิดเดียวก็ไม่ได้แล้วว่ะ โอ้ตายตายตาย มานี่มา มันไม่มาวะ ก็กดให้ตามแล้วมันก็ไม่มาเนาะ มันน่าจะบนค่ายตัวที่พี่สั่งไปแล้วมันยังฆ่าไม่ได้ป่าวะ ไปไหนแล้วล่ะ ดูแลดูมันจะดื้อดื้อยังไง เฮ้ยไม่ตามพ่อวะ ไปไหนมานี่ โอ้ยต้องมาไล่จับกันทำไมเนี้ย มันเสียเวลาคนดูเขานะลูกนะ เอาทีเล็กก็มาช่วยจัดการทั้งนั้นอะ ทีเล็กมันเก็บไข่มุกได้หรือไงเนี่ยเออ อยากจะมีบทกับเขาอะเนาะเออแปลกว่ะ เดี๋ยวได้มีบทคลิปโอ้ยอะไรเนี่ยใครกัดกูเนี่ย ปลาพิรันย่ามากัดน้องๆโอ้ยวนจับไอ้นี่ไม่ได้วะ ออเตอร์อยู่เฉยลูก ออเตอร์พี่ไม่อยู่เฉยหรอวะ พี่รำคาญปลาปิรันย่าแล้ววะ ฆ่าแม่งทั้งหมด ฆ่าให้หมด เอาให้จบไป เอาไม่หมดวะ ทะลึ่งบ้องวะพวกนี้เนี่ย นี่เจอผู้เฒ่าเต่าจัดเข้าไปออเตอร์มานี่ลูกมา ให้ตามมาให้หมดเลยมา ออเตอร์มาออเตอร์ออเตอร์มาเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องๆเราได้รู้เรื่องกันแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเออต้องแยกไปออกจากเพื่อนกันปล่อยปลาเขาหยุดก่อน ไม่ต้องตามมาตัวอื่นไม่ต้องมามีบทอยากจะมีบทจังเลยนะ โอเคมาลุ้นครับเอ้ยอย่าไปไหน เฮ้ย จะไปไหนวะ พี่ก็ไม่กดให้หยุดนี่ว่ะ หยุดให้หยุดทำไมบังคับยากเย็นจังเลยดูดิเฮ้ยมีว่ะน้องเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยได้เม็ดเดียวเอง ได้ดำมาเม็ดนึงเนาะได้ขาวมา3เม็ดว่ะน้อง โอเคโอเค แสดงว่ามันหาได้เนาะ โอเคนะครับน้องๆแสดงว่า อันที่แรกนะครับแบกรับน้ำหนักพี่ว่าทำได้แน่ๆนะครับอันที่2ช่วยหาไข่มุกนะครับก็ตามนี้เลยเนาะถ้าเป็นน้ำลึกไม่ได้นะครับต้องเป็นน้ำตื้นซึ่งก็ต้องตื้นจริงๆด้วยอ่ะก็คือสั่งให้เขาไป target ไปจัดการปลาเนาะแล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะ drop ไข่มุกขาวไข่มุกดำมานะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวพี่จะลองไปที่ถ้ำลาวาแล้วกัน เนาะ ลองเอาเขาคล้องคอไปแบบเนี้ยดูว่าเลือดพี่จะลดหรือเปล่าเนาะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ถ้ำลาวาครับผม โอเคครับน้องๆตอนนี้พี่อยู่ในถ้ำลาวานะอุณหภูมิตอนนี้ มันอยู่ที่42 องศานะครับ และบนบ่าพี่นะก็มีน้องนากน้อยคอยรักอยู่นะแต่เลือดพี่ลด พี่ไม่รู้ว่าชุดมีผลเปล่าเดี๋ยวพี่ลองถอดชุดก่อน โอเคครับน้องๆเลือดลดนะ เลือดลดแต่ว่าลดช้าหลังจากพี่ถอดชุดแล้วนะครับพี่เดาว่าถ้าเกิดว่ามันได้ผลจริงๆนะถ้าพี่เอาน้องนากขึ้นคออีกครั้งหนึ่งเลือดพี่จะต้องไม่ลดเพราะเมื่อกี้มันถือว่าลดช้า เอาลองขึ้นคอดิ มองไม่เห็นอ่ะ โอเคตรงนี้นะครับถ้าพี่เดานะเลือดพี่จะต้องไม่ลดแล้ว โอเคครับน้องๆนอกจากไม่ลดแล้วยังเพิ่มด้วยนะแสดงว่ามีผลนะครับคือพี่เดาว่าเลเวลแล้วก็เลือดกับ damage ของน้องนากอ่ะมันยังน้อยอยู่ที่พี่อัพมาน่ะถ้าเรายิ่งอัพเยอะมันก็ยิ่งป้องกันได้มากขึ้นเนาะ ที่พี่ได้ยินมานะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าอัพเยอะมากๆอ่ะเราสามารถแบบแก้ผ้าเดินใน map หิมะได้เลยเนาะ เนี่ยเห็นปะเลือดพี่เพิ่มขึ้นรัวๆเลย เห็นปะ เดี๋ยวพี่จะลองเอาน้องนากออกอีกทีนะครับถ้าพี่เอาออกพี่เดาว่าเลือดพี่จะกลับมาลดหรือไม่ก็ เพิ่มขึ้นช้าโอเค เลือดลดน้องๆ เมื่อกี้ เลือดพี่เพิ่มนะ เลือดพี่เพิ่มแต่ว่าเพิ่มช้าแต่ตรงเนี้ยพอเอาน้องนากออกอะเลือดพี่ลดเพราะว่าความร้อนในถ้ำลาวานั่นเอง เห็นปะ มันอาจจะยังไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะเพราะพี่เข้ามาแค่ไม่ลึกเท่าไหร่อ่ะถ้าเข้าไปลึกกว่านี้เลือดน่าจะลดรัวๆกว่านี้ เห็นปะ โอเคแสดงว่ามีผลนะครับถือว่าใช้ได้เนาะโอเคสอบผ่านเดี๋ยวต่อไปเราลองไปที่แมปหิมะกันบ้างเนาะพี่ขอใส่ชุดก่อนเดี๋ยวพี่ต้องลงไปไฟไอ้พวกแมงมุมอีก โอเคครับน้องๆตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ภูเขาลูกที่สูงที่สุดในเกม ARK กันเนาะก็คือใน map หิมะด้านขวาบนอ่ะ เรามาดูเลือดพี่กัน เลือดพี่ปกติทุกอย่างนะครับให้พี่เดานะ น่าจะมีผลจากน้องนากกับชุดที่พี่ใส่เพราะฉะนั้นพี่จะลองถอดชุดก่อนนะครับ อุณหภูมิตอนนี้-7 องศา โอเคหลังจากถอดชุดนะครับเลือดพี่ลดอยู่ ลดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ลดเร็วเหมือนกันครับผมค่อนข้างอันตรายนะ แต่ว่าตอนนี้พี่มีน้องนากนะพี่เดาว่าถ้าเกิดพี่เอาน้องนากลงจากคอน่ะเลือดจะลดรัวๆกว่านี้เดี๋ยวเราลองกันเลย บาปเขาให้ ดูครับตอนนี้ โอ้โหน้องๆลดเป็นจรวดเลยอะ ดูดิ มันลดเร็วมากเลยน้องๆเห็นน้องเห็นไหมครับ โอ้โหลดแบบรัวๆเลยเนาะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่จะลองเอาน้องนากขึ้นคออีกทีนะครับถ้ามันถูกต้องว่ามันช่วยได้นะเลือดจะต้องลดช้ากว่านี้นะโอเคลองดู มาดูกันครับ ยังเร็วอยู่น้องๆ ก็ยังเร็วอยู่นะน้องน้องว่าไหม พี่เอาน้องนากขึ้นคอเลยนี่หว่าทำไมมันยังลดเร็วอยู่วะ มันลดลงช้ากว่าเมื่อกี้ไหมหรือว่ายังเร็วเท่ากัน อ๋อมันช้าลงแล้วน้องๆมันช้าลงแล้วนะ แสดงว่ามันใช้ได้นะครับน้องๆแต่ว่าถ้าจะให้เห็นผลชัดเจนอ่ะน้องต้องอัพ damage ของตัวน้องนากเนาะกับเลือดอ่ะให้มันเยอะๆไว้ก่อนเนี่ยเห็นปะ ลดช้าลงแล้วเห็นปะแสดงว่ามีผลครับมีผลโอเคแสดงว่าน้องนากสอบผ่านครับผม โอเคนะครับน้องๆพี่ว่ามันก็โอเคนะคือที่มันยังเห็นผลไม่ชัดน่ะเพราะนากอาจจะเลเวลยังน้อยอยู่เนาะถ้าเป็นนาก dungeon เนาะหรือว่าเป็นเลเวล100ขึ้นไปอ่ะพี่ว่าน่าจะเห็นผลชัดเจนอ่ะขนาดว่าแก้ผ้าเดินบนแบบหิมะได้เลยจริงๆนะครับผมยังไงอยากให้น้องๆไปจับมาเนาะมันน่ารักแหละก็คุ้มแล้วแค่ความน่ารักนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็สามารถช่วยหาไข่มุกได้ด้วยนะครับโอ้นั่นก็คือคุ้มอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันความร้อนเย็นด้วยโอเคนะครับน้องๆอย่าลืมไปจับนะสำหรับวันนี้นะครับพี่พีขอไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ